สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาพบกับZZOM Channel นะคะ ก็วันนี้นะคะส้มก็จะมารีวิวนะคะ เป็นนะคะวิตามินซีนะคะลดรอยนั่นเองนะคะ ก็คือตัวนี้เลยนี่เลยนะคะ ทุกคนก็อาจจะเคยเห็นหน้าตาของน้องเขาแล้วนะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยวางขายใน 7-Eleven นะคะ ตัวนี้เนี่ยมีชื่อว่า Mercy นะคะวิตามินซีนั่นเองนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยนะคะ ก็จะเป็นนะคะวิตซีเซรั่มนั่นเองนะคะ หน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็ นะคะส้มได้ทดลองใช้นะคะไป1ซองถ้วนนะคะ ก็จะมาบอกว่าเห็นผลหรือว่าไม่เห็นผลยังไงนะคะ ก็ส่วนตัวเนี่ยรู้สึกว่า เห็นผลนะคะ รู้สึกว่ารอยจางลงจริงๆนะคะ ตัวนี้เนาะก็ตัวนี้เนี่ยมีวิตามินซีที่เข้มข้นนะคะ แล้วก็ตัวนี้ช่วยบำรุงนะคะใบหน้าเนาะเป็นสกินแคร์นั่นเองนะคะ ก็จะมีวิตามินซีมีว่านหางจระเข้นะคะ แล้วก็มีวิตามิน E มีวิตามิน B3 ด้วยนะคะ ตัวนี้เนาะก็นะคะเป็นเซรั่มนะคะ ก็ชอบตรงที่เป็นเซรั่มเพราะว่ามันซึมเข้าสู่ผิวง่ายนั่นเองนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็สารสกัดนะมาจากญี่ปุ่นเลยด้วยนะคะนี่นะก็ตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าช่วยอัพผิวให้ดูใสนะคะ แล้วก็ช่วยจัดการจุดด่างดำช่วยนะคะรอยสิวให้แลดูจางลงกระชับรูขุมขนแล้วก็เติมความชุ่มชื้นให้กับผิวนั่นเองนะคะ ตัวนี้เนาะนี่เลยนะคะ ก็1ซองเนี่ยนะคะ59บาทนะคะส่วนตัวใช้ไป1ซองถ้วนนะคะ รู้สึกว่ารอยจางลงระดับหนึ่งนะแต่ไม่ได้แบบว่าจางหายไปเลยนะคะ แต่ก็จางลงนะคะ ตัวนี้นะก็1ซองราคาอยู่ที่59บาทนะคะ ก็สามารถไปหาซื้อหาลองได้ที่ 7-Eleven นะคะ ส่วนตัวรู้สึกว่า ถ้าใช้ไปเนี่ยก็ใช้ไป 2-3 ซองเนี่ยก็น่าจะเห็นผลได้ชัดเจนนะคะ ก็ขนาดส้มใช้ไป1ซองก็เริ่มรู้สึกว่าเห็นผลแล้วนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าสูตรเลขนะคะผิวไบรท์คูณ10แล้วก็จะมีหน้าพี่ไบรท์นะคะ ติดอยู่แบบนี้นะคะนี่เลยนะคะ ก็ไม่รู้ว่าส่วนตัวเนี่ยโบกหนักไปหรือเปล่านะคะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันหมดเร็วนะคะ <laughs> นั่นแหละน่าจะโบกหนักนะคะ เพราะว่าช่วงก่อนหน้านี้คือตรงนี้จะเป็นรอยเยอะนะคะ ตอนนี้ก็คือ สิวขึ้นนะคะ เพราะว่าเป็นประจำเดือนเนาะก็จะมีสิวขึ้นนะคะนี่นะก็นั่นแหละแต่ว่ารอยก็คือจางไปแล้วนะคะทุกคนค่ะนี่เลยนะคะ หน้าก็ช่วงนี้ก็หน้าใสขึ้นด้วยนะจ๊ะก็สามารถไปหาซื้อหาลองได้นะคะ ก็ถ้าใครที่แบบว่า เป็นรอยไม่มากก็สามารถไปหาซื้อหาลองได้ แล้วก็ซื้อง่ายด้วยนะคะ ราคาก็ไม่แพงมากเท่าไหร่นะคะ ก็1ซอง59บาทนะคะ วางขายที่ 7-Eleven ที่ร่วมรายการนะคะ ก็อันนี้ก็คือมารีวิวจากประสบการณ์ที่ใช้เองนะคะ ก็ไม่ได้มีสปอนเซอร์ใดๆเลยนะคะ รีวิวจากการใช้เองล้วนๆนะคะ ก็ใครที่ชอบให้ส้มมารีวิวอะไรแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ กดติดตามนะคะ กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ เวลาส้มลงคลิปอะไรใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกัน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย